ำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะครับ วันนี้ จะมาชี้แจง เรื่องที่เป็น ประเด็นอยู่ในเวลานี้นะครับ เมื่อเช้า ผม ประสานงานกับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ท่านวิชัยไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีคุณอนุชิตนะฮะหรือ คุณอนุชิตที่หมิ่นประมาทนะครับ ส่วนตัวผมนั้น ผมได้บอกว่า ให้ไปบวชซะก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ ผมจะอโหสิให้นะครับ คือ คำว่าอโหสิเนี่ยเวลาคนจะบวชเนี่ยผมเคยบวชเรียนมาก่อนนะครับ ถ้ามีใครคัดค้านเนี่ย เขาจะบวชไม่ได้เขาจะเข้าบวชไม่ได้นะครับ ผมในฐานะที่เป็นคู่กรณีกับคุณอนุชิตเนี่ย เขาส่ง SMS มาที่เครื่องผมนะครับว่า เขาขออโหสิกรรมด้วยขณะนี้เขากำลังจะบวชแล้วนะครับ ผมก็ อโหสิกรรมให้นะครับยังติดปัญหาท่านอุปัชฌาย์ไม่ยอมบวชให้อีกนะครับเพราะว่าคุณอนุชิตนี่ หนีคดีอะไรมาหรือเปล่านะฮะ ผมก็ได้คุยกับพระอุปัชฌาย์นะครับ ซึ่งท่าน กลับมาจากกิจนิมนต์ข้างนอกพอดีนะครับ ก็กราบเรียน ท่านอุปัชฌาย์ไปว่า มันเป็นเพียงผมไปแจ้งความดำเนินคดีเขาในข้อหาหมิ่นประมาทและลงในสื่อโซเชียลนะครับ ซึ่ง คุณอนุชิตเนี่ย ยังไม่ได้รับ ยังไม่มีหมายเรียกจาก พนักงานสอบสวนหรือว่ายังไม่มีหมายจับนะครับถ้ากรณีถ้ามีหมายจับแล้วเนี่ย คุณอนุชิตก็จะบวชไม่ได้เพราะถือว่าเป็นคนร้ายที่บวชแล้วเพื่อหนีคดีมันจะมัวหมองในพุทธศาสนานะครับ ตอนนี้ขั้นตอนมันเพียงเริ่มต้นอยู่ในขั้นที่ผมไปแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนนะครับ ซึ่งการไปแจ้งความดำเนินคดีประเทศเราเนี่ยเป็นระบบกล่าวหา คุณอนุชิตจะผิดจริงไม่ผิดจริงเนี่ยก็ต้อง ไปให้การกับพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะ ส่งพนักงานอัยการดำเนินคดีนะครับ นะฮะ แล้วถึงจะไปถึงขั้นตอนของศาลนะครับ ผมเองก็ได้พูดว่าผมอโหสิกรรมให้ผมจะ เรื่องที่ผม คาใจอยู่เนี่ยมันจะได้จบนะครับ ส่วน ที่ดำเนินคดีไปแล้วเนี่ย ก็ให้ไปสิ้นสุดกันที่ศาลนะครับไม่รับการขอขมาไม่รับ กระเช้านะครับ และที่บอกผมจะไปแถลงกับศาลนั้นก็คือผมจะไปแถลงว่า อนุชิตเนี่ยได้เข้าบวชนะครับ เพราะ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นเรื่องที่คุณอนุชิตจะต้องตอบกับศาลเองนะครับไม่ใช่ไปยอมความนะครับ ไม่ได้ไปไกล่เกลี่ยหรือยอมความในชั้นศาลนะครับบางท่านบอกผมทำไม ยอมง่ายๆไม่ใช่ยอมครับ ถ้าเดินหน้าแล้วต้องถึงที่สุดนะครับนะฮะส่วนศาลจะลงโทษ ชั้นไหนนั้นก็สุดแท้แต่ศาลท่านจะ พิจารณาคดีนะครับผมน้อมรับคำพิพากษาของศาลท่าน ทุกกรณีนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ และผมก็ได้เรียนกับคุณหนุ่มกรรชัยด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ผมเนี่ยดำเนินคดีแล้วนะครับถือว่าเป็น หนึ่งกรรมหนึ่งวาระนะครับ ท่านวิชัยสังวภัยไปดำเนินคดีแล้วก็ถือว่าเป็นสอง ก็ให้คุณหนุ่มดำเนินคดีด้วยนะครับคุณหนุ่มก็จะดำเนินคดีนะครับมอบอำนาจให้ทนายความแล้ว แต่คุณหนุ่มเนี่ยจะฟ้องร้องต่อศาลเลยมั้งครับหรือจะดำเนินคดีผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็รวมเป็นสามนะครับถ้ากรณีถ้าศาลพิพากษาไม่ใช่มารวมกันนะครับ เขาทำผิดกรรมเดียวนะครับด่ารวมกลาดไปหมดเลย นะฮะ ยังไม่รวมองค์กรที่เขาด่าด้วยนะครับซึ่งเสียหายข้าราชการตำรวจทุกคนเนี่ยถือว่า อยู่ในองค์กรตำรวจนะครับ 200,000 กว่าคนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครจะดำเนินคดีกับคุณอนุชิตเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดี ได้ทั้งนั้นนะฮะ ส่วน ที่จะดำเนินคดีต่อไปอีกเนี่ยผม กำลังรอคลิปที่ ชัดเจนนะครับผมดูคลิปแต่ ที่มีคนแชร์กันในโลกออนไลน์นะฮะ ผมพิจารณาแล้วว่า หมิ่นประมาทชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมต้องรอต้นคลิปก่อนนะครับแล้วก็คนที่มาแชร์คลิปเนี่ยเพื่อจะต้องไปอ้างในศาลเพื่อมาเป็นพยานให้ผมด้วยว่าท่านได้คลิปมาจากไหนอะไรอย่างไรนะฮะ ส่วนผู้หญิงอีกคนเนี่ยผมก็ จ้องดำเนินคดีอยู่นะครับก็ มีพรรคพวกบอกว่ากำลังหาชื่อจริงนามสกุลจริง ให้นะครับซึ่งถ้าได้แล้วเนี่ยผมก็จะดำเนินคดีแน่นอนทุกคนครับที่หมิ่นประมาทเมื่อก่อนชีวิตก็ไม่เคยคิดจะดำเนินคดีใครเลยแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่งเป็นข้าราชการตำรวจที่เกษียณมาแล้วผมก็ขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ท่านก้าวล่วงผมหมิ่นประมาทผมก็ ทำตามกรอบของกฎหมายแจ้งความดำเนินคดีทุกคนครับทุกคนนะฮะเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันแก้ไขลำบากคนที่เข้าไปฟังและไม่รู้เขาก็จะเข้าใจ